ทุกอย่างเหมือนกัน แต่ทีนี้มันก็อยู่ที่ตัวเราไงผมบอกว่าต้องศรัทธาตัวเอง แล้วก็ต้องฝึกฝน เหมือนคนไปเรียนอ่านักร้องอ่ะไปไปไปร้องเพลงอ่ะ ถ้าเรียนแล้วกลับบ้านปุ๊บ ก็วางตำราไม่ได้ไป ทดสอบไม่ได้ไปฝึกหัดมันก็เท่านั้นแหละ แต่ถ้าคนเรียนกลับมาปุ๊บเนี่ย ไปร้องเพลงไปฝึกฝนไปอะไรต่อ มันก็ได้ขึ้นเรื่อยๆ จากตัวท่านเอง นะอ่ะทีนี้เรามาเข้ามาในกลุ่มของการเรียนการสอนลายมือจริงๆ การเรียนการสอนเอาอันดับแรกเอาเรื่องของลักษณะเล็บกัน เล็บมือเล็บมือ ถามว่าเล็บมือเรียนไปทำไมเออ มันมันมีผลมันมีผลอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าผลผลกับเรื่องของเล็บมือนี่เป็นอย่างไร แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เล็บนี่มันเกี่ยวกับเรื่องของความคิด เราจะเห็นอ่าเราจะเห็นวิธีคิดเห็นการคิดของแต่ละคน นะเราจะแบ่งเล็บออกเป็นสามกลุ่ม มีสามเหลี่ยม มีกลมมีสี่เหลี่ยม เล็บสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นกลุ่มวิศวกรรม เป็นกลุ่มพวกนักประดิษฐ์นักประดิษฐ์นักทดลองนักวิทยาศาสตร์จะไปสังเกตได้นะคนเป็นวิศวกร คนเป็นแพทย์เป็นหมอ คนที่มีความรู้ในเชิงของช่าง ความรู้ในเชิงประยุกต์ดัดแปลงชอบประดิษฐ์ชอบทดลองเนี่ยจะเล็บจะเป็นสามเหลี่ยม เรียกว่าเล็บใบพาย แต่ถามว่าเล็บอื่นๆเป็นอย่างนั้นได้ไหมที่ผมพูดมาก็เป็นได้แต่ว่าน้ำหนักส่วนใหญ่จะมาอยู่ตรงนี้ประมาณถึง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเพราะว่ามือกลุ่มที่เล็บสามเหลี่ยมเนี่ยก็จะเป็น พวกเขาเรียกว่าเล็บประสาทสัมผัสไว พวกนี้ก็จะ hyper จะ active จะกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ที่จะศึกษาที่จะขวนขวายที่จะหาสิ่งใหม่ๆเข้ามา ไหนใครมีเล็บสามเหลี่ยมบ้างลองดูมือตัวเองนี่ <laughs> ลองดูมือตัวเองนี่เป็นเล็บสามเหลี่ยมไหม กลุ่มสามเหลี่ยมในกลุ่มใบพายเนี่ย แล้วก็ลองสังเกตตัวเองว่าเป็นอย่างนั้นไหมวันนี้ประสาทสัมผัสไว เขาเรียกว่าเซนซิทีฟกับเรื่องที่มันมากระทบเราอายตนะหกจะเยอะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสจะดี สามเหลี่ยมก็คือโคนเล็บจะแคบ ปลายเล็บจะกว้างออก เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ นี่นะเนี่ยคือเอาง่ายๆอ่ะของคุณ อ่ะลองดูสิ งั้นก็ลองลองดูมือท่านเองก็ได้ไหนลองยกมือขึ้นดูกัน สามเหลี่ยมไหมสามเหลี่ยม นะกลุ่มสามเหลี่ยมนั่นแหละ กลุ่มสามเหลี่ยมของพระอาจารย์ สามเหลี่ยมเนี่ยสามเหลี่ยม นี่ก็สามเหลี่ยม อ่ะสามเหลี่ยมแต่ทีนี้มันจะมีเล็กใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายฟังว่าเล็กกับใหญ่เนี่ยมันต่างกันยังไง อ่ะส่วนใหญ่ที่อยู่ในนี้น่าจะเป็นออกไปแนวสามเหลี่ยมของของ อ่า ก็ออกเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกัน ทีนี้กลุ่มสามเหลี่ยมเนี่ยถ้าจะเป็นใบพายเนี่ยให้ลองสังเกตเข้ามาในฝ่ามือนิดนึงมันจะมีอ่า หยดน้ำอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าลักษณะมือค่อยว่ากันอันนี้เอากลุ่มเล็บก่อนจำไว้นะเล็บสามเหลี่ยมเป็นคนคิดไว้คือกลุ่มเล็บทั้งหมดเนี่ยเราโยงเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของความคิดการคิดวิธีคิด ลักษณะการคิดคือนั่นแหละเรื่องของคิดเรื่องของประสาท ประสาทสัมผัส เล็บนี้ก็ดูเชื่อมโยงไปถึงโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยนะคือถ้าเล็บสดใสเล็บ สีสดใส สีชมพูสี อะไรก็แล้วแต่ที่มันดูแล้วสดใสอะนะ สดใสแจ่มใสไม่แข็งกระด้าง สุขภาพดี สังเกตเลยถ้าช่วงไหนถ้าเล็บมันฉีกมันแตกเล็บมันเปราะเล็บมัน หมองหมอง สุขภาพช่วงนั้นจะไม่ดี อ่ามันเป็นพอมันเป็นมันเป็นเพราะมันเป็นตัวฟ้องเหมือนกัน อ่ะทีนี้มาดูเล็บสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเนี่ยคือมันจะต่างกับสามเหลี่ยมตรงที่ว่าอ่ะเนี่ยถ้าเราดูตะกี้สามเหลี่ยมเนี่ยเดี๋ยวผมขีดเส้นให้ดูนิดหนึ่งก็คือ โคนเล็บมันจะแคบ ปลายเล็บมันจะกว้างออกแบบๆออกมาอย่างเงี้ย เนี่ยก็จะเป็นสามเหลี่ยม ถ้าสี่เหลี่ยมปุ๊บเนี่ย เส้นอันนี้มันจะตรง จะตรง นะ มันจะมีเส้นมีลักษณะความตรงของของขอบเล็บเนี่ยมากกว่า นะตรงเนี้ยกับปลายเล็บมันจะกว้างไล่ๆกัน อย่างเงี้ยเป็นสี่เหลี่ยม สังเกตนะถ้าสามเหลี่ยมมันจะฉีกๆออก ฉีกๆออก ถ้าสี่เหลี่ยมมันจะออกเป็นเส้นตรงๆเส้นตรงๆโคนเล็บกับปลายเล็บมันจะใกล้เคียงกัน ไม่ต้องเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าแนวโน้มรูปลักษณ์มันจะเป็นอย่างนั้น เนี่ย คนสี่เหลี่ยมเล็บสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเป็นคนตรงๆเป็นคนมีระบบระเบียบ ทำอะไรก็แต่คิดอะไรได้ก็อยู่ในกรอบไม่ค่อยประยุกต์ดัดแปลงเท่าไหร่ พวกนี้เป็นช่างฝีมือเป็นอะไรที่มันอยู่ในกรอบในระเบียบ นะ ทำอะไรตรงๆชัดเจน คิดอะไรก็ตามสั่งดีกว่า คือไม่ชอบคิดอ่ะ แต่ว่าพวกนี้จะมีสมาธิดี กลุ่มนี้จะมีสมาธิดี ทำอะไรได้มั่นคงต่อเนื่อง เป็นงานช่างงานฝีมืออะไรต่าง เป็นอะไรก็ได้ พวกนี้จะมีสมาธิดี สมาธิจะมั่นคงกว่า เป็นคนตรงๆ คบง่าย ไม่ซับซ้อน ทีนี้พวกเล็บกลม อ่ะ มาดูเล็บกลมนะทีนี้ เล็บกลมก็คือเล็บสามเหลี่ยมกับเล็บสี่เหลี่ยมมาผสมกันนั่นแหละ เราจะสังเกตว่าตรงโคนเล็บเนี่ยเขาจะไม่ ไม่แคบ แต่ก็ไม่เป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหม คือโคนเล็บก็จะออกมนๆ ข้างเล็บก็จะมนๆเหมือนกัน มันไม่ต้องกลมเป๊ะเป็นเหรียญบาทนะ มาว่าต้องมองดูลักษณะมันจะกลมก็คือมันคนหน้ากลมเนี่ยแก้มมันจะป่องหน่อยเอง แต่ว่าคือมันออกจะเป็นแนวกลม คนเล็บกลมเนี่ยคือก็ผสมผสานระหว่างสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็นคนอ่า คิด ไวแก้ปัญหาเก่งนะความคิดไหลลื่นดี เนี่ย ทีนี้ พอเราแยกเล็บออกเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีองค์ประกอบอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง เล็บสามเหลี่ยม มีทั้งเล็กกลางใหญ่ เล็บสี่เหลี่ยมก็มีเล็กกลางใหญ่ เล็บกลมก็มีทั้งเล็กทั้งกลางทั้งใหญ่ เอาเล็บเล็กก่อน คนเล็บเล็กเนี่ยความคิดจะไว ถ้าอยู่ในกลุ่มที่มันประสาทสัมผัสไวแล้วด้วยก็ยิ่งไวไปใหญ่ อย่างเช่นคนที่อยู่ในกลุ่มของเล็บสามเหลี่ยมเนี่ยเขาว่าเป็นเล็บประสาทอยู่แล้ว ประสาทสัมผัสไวคิดชอบประดิษฐ์ชอบทดลอง ถ้าคนเล็บสามเหลี่ยมแล้วยังเป็นเล็บเล็กอีก อันนี้ก็จะ hyper นะ ก็คือคิดหลายเรื่องสนใจหลายอย่างทำโน่นทำนี่บางทีก็ เขาเรียกอะไรทำนี่ยังไม่เสร็จนะทำมันใหม่ละอะไรเงี้ย เป็นไหมลองดู ล <laughs> องดูเล็บตัวเองว่าเล็บเล็กเนี่ยสามเหลี่ยมเล็กเล็กไหม ก็ก็เกือบเล็กอ่ะ ก็เกือบเล็กอยู่ในระดับอยู่ในกลุ่มเล็กนั่นแหละ ของน้องคนนี้เป็นไง นี่ก็ กลุ่มเล็กก็สนใจหลายอย่างสมาธิจะไม่ค่อยมั่นคง อันนั้นก็อยากทำคือคำว่าคำว่าสนใจหลายอย่างคือคือเหมือนกับเราทำเนี้ยอันนี้ก็อยากทำพอทำนี้ไปปุ๊บเห็นนะเอ้ยน่าสนใจ อย่างเงี้ยคือเขาเรียกว่าความคิดมันจะมันจะเยอะมันจะทำโน่นนี่นั่นไปเรื่อยๆข้อดีคือในกรณีถ้าเป็นนักประดิษฐ์เป็นคนที่ออกแบบเป็นคนที่ทำเกี่ยวเรื่องแฟชั่นทันสมัยอะไรเงี้ยก็จะได้เปรียบเป็นคน create สร้างงานใหม่ๆ เป็นพวกทำไรเดีย พวก ทำเครื่องเพชรเครื่องพลอยเสื้อผ้าอะไรเงี้ยทำอาหารทำอะไรแต่ที่มันต้องแบบวิวัฒน์ไปเรื่อยๆอ่ะพวกนี้จะได้เปรียบอย่างเล็บเล็กๆเนี่ยได้เปรียบเพราะว่าสมองมันบรรเจิดมาก คิดโน่นนี่ต่อยอดไปเรื่อย นะแต่ถ้าพวกเล็บใหญ่ๆเล็บสามเหลี่ยมใหญ่ๆพวกนี้จะเป็นวิศวกรเป็นอะไรที่แบบ เห็นเป็นเป็นเฟืองขบประกบกันอะไรเงี้ยที่อยู่ในสมาธิจะมั่นคงกว่าแต่ก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละ แต่ถ้าใหญ่มากก็ ก็ ก็จะมีสมีอ่ามีสมาธิมากกว่า
อย่างมือนี่มันอยู่ที่ขนาดนิ้วด้วย
อ่า
คำว่าสามสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมใหญ่
ครับ
อยู่ที่ขนาดนิ้วด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็กำหนดยากแต่ทีนี้ว่าเราดูดูไปสักพักเนี่ยเราจะเราจะรู้ เราเราจะพอแยกออกอย่างของผมเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆนะอย่างของของท่านเป็นไงดูดิ อ่าอย่างเงี้ยถือว่าอยู่ในระดับกลางๆมาตรฐาน นะอย่างของของของน้องสองคนเนี่ยเดี๋ยวให้ให้ทางคุณพี่ก็ดู จะอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างเล็ก คือนิ้วเขาก็ไม่ได้นิ้วเขาก็ไม่ได้เล็กนะนิ้วเขาก็ปกตินะแต่เล็บก็จะเล็กอ่าอย่างเงี้ยสังเกตไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเลยจะจะจะพอแยกได้ เดี๋ยวไปเจอมือบางคนเนี่ย นิ้วก็เท่าเรานี่แหละแต่ว่าเล็บก็จะใหญ่กว่าอย่างเงี้ยดูไปเรื่อยๆดูสักยี่สิบคนอ่ะจะเห็นจะแยกออก <laughs> จะแยกออกได้ดูไปเรื่อยๆเหมือนไปเลือกส้มอ่ะ ส้มเข่งหนึ่งเทมาปุ๊บเนี่ย พันเดียวกันนะคัดสักพักจะได้สามสามไซส์ สามไซส์เนี่ยจะเห็นแล้วเอออันนี้ลูกใหญ่อันนี้ลูกกลางอันนี้ลูกเล็ก แล้ว ครับครับดูฐานมือดูอะไรประกอบสักพักหนึ่ง ไม่ ไม่ก็คือเล็กมันก็คือเล็กนั่นแหละ <laughs> สังเกตอะว่าคนเล็บเล็กเนี่ยบางทีมันจะ มันจะดูได้อะคือบางทีมันจะฝังฝังเนื้อนิดนึง อ่าลองลองดูไปเรื่อยๆแล้วจะเข้าใจเหมือนอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าเทส้มมากองปุ๊บเนี่ยพันเดียวกันปุ๊บสักพักคัดคัดปุ๊บเนี่ยจะได้สามไซส์ เล็กกลางใหญ่ ดูไปสักพักหนึ่งจะจะจะเห็นจะเห็น อ่ะเดี๋ยวตรงเล็บนี่เบรกไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยวาดต่อเดี๋ยวจะเครียดไป